พูดถึงประเด็นข่าวยุบพรรคก้าวไกลคือนักข่าวเจอก้าวไกลถามเลยแล้วก็ตามต้องมาถามปิดท้ายเรื่องนี้
เรื่องยุบพรรคเนี่ยค่ะคุณไอติมพริษฐ์วัชรสินธุ์เมื่อวานนี้ก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะคะ
อืม
บอกว่าการยุบพรรคการเมืองในประเทศไทยเนี่ย
อืม
ถูกใช้มาหลายครั้ง เท่าที่นับเอาเฉพาะสสเอาพรรคที่มีสสในสภาแล้วถูกยุบอะค่ะ
อืม
มันไม่รู้กี่รอบแล้ว แล้วถ้ารอบนี้มีการยุบพรรคก้าวไกล คุณไอติมบอกน่าจะเป็นการยุบพรรครอบที่หก
อืม
ใน สิบเจ็ด ปี ถ้าจำไม่ผิด
อืม
ดังนั้นนี่เป็นสิ่งที่ไม่ปกติแน่นอนในระบบพรรคการเมืองที่ควรจะเป็นประชาธิปไตย
แล้ว
ไม่ใช่เราไม่เห็นด้วยกับการยุบพรรค เพราะว่าเวลานี้มันอาจจะเกิดขึ้นกับเราแต่พูดถึงทุกกรณีค่ะ
อืม
แม้กระทั่งไปเทียบกับกรณีภูมิใจไทยสิ เราก็ไม่ได้เห็นด้วยนะกับการที่จะยุบภูมิใจไทย
อืม
ทั้งๆที่สสก้าวไกลเองเนี่ยเป็นคนยื่นเปิดโครงการทุจริต
อืม
ถ้ากรรมการบริหารภูมิใจไทยคนไหนทำผิดก็ต้องลงโทษคนนั้นไป ไม่ใช่ว่าไปยุบพรรค
ถึงจะไม่ชอบก้าวไกลเกลียดก้าวไกลมากขนาดไหน
ก็ไม่อยากให้คุณเห็นด้วยกับการยุบพรรคก้าวไกล
อย่างนั้นเหรอ
ทุกคนต้องมีจุดยืนร่วมกันตรงนี้ค่ะ ถ้าไม่ชอบใครก็ให้ผลการเลือกตั้งเป็นตัวกำหนด
อืม อ่ะไม่มีเหรอ ฮะ ยังไง อ่ะไม่เป็นไร ก็สื่อความหมายว่าต่อให้เกลียด
ก็ไม่อยากให้เห็นด้วยกับการยุบพรรคอะค่ะ ให้ไปวัดกันที่เรื่องผลการเลือกตั้งให้เป็นตัวกำหนด
อืม แล้วก็อยากจะให้สังคมตั้งคำถาม แทนที่จะมาวิเคราะห์กันว่าก้าวไกลจะถูกยุบแล้วเกิดอะไรขึ้น อย่าให้ตั้งคำถามกลับไปมากกว่าว่า
เราจะปล่อยให้มีการยุบพรรคในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าหรือ
อืมอืมอืมอ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาว่ากันต่อ